ในยามที่ท้อแท้ขอเพียงแค่คนหนึ่ง จะคิดถึง และคอยห่วงใย ในยามที่ชีวิตหม่นหมองร้องไห้ ขอเพียงมีใครปลอบใจสักคน
ในวันที่โลกร้างความหวังให้ว่ามันขาดมันหายใครจะช่วยเติมเพิ่มพลังใจ ให้ฉันได้เริ่มต่อสู้อีกครั้งบนหนทางไกล
กำลังใจ จากใครหนอ ขอเป็นทานให้ฝันให้ไฟ
ให้ชีวิต ได้มีแรงใจ ให้ดวงใจลุกโชนความหวัง
ครับสวัสดีครับน้องๆครับสำหรับวันนี้ เก้าหนึ่งเก้า ก้าวผ่านโควิด ร่วมคิดทุกหน่วยงานสื่อสารเป็นหนึ่งเดียวของเรานะครับก็ตรงกับวันอังคารที่ สิบสาม กรกฎาคมนะครับ สำหรับ เมื่อสักครู่นี้ไตเติ้ลของ รายการของเรานะครับก็เป็น คลิปวิดีโอหนึ่งนาทีนะครับที่เราตั้งใจที่จะส่ง กำลังใจให้กับครอบครัวประเทศไทยของเราให้ผ่านภัยโควิดไปให้ได้นะครับ ก็เป็นผลงานนะครับของน้องๆจาก สำนักบริหารการเงินและต้นทุนซึ่งเขา เอ่อรวมกันทำ คลิปนี้ขึ้นมานะครับส่งเป็นกำลังใจให้ครอบครัวประเทศไทยของเรานะครับก็ เอ่อเป็นคลิปของ ทีมงานของสปตนะครับที่เราใช้ชื่อย่อกันนะครับก็ขอบคุณมาณโอกาสนี้นะครับเดี๋ยวจะ ส่งรางวัลพิเศษไปให้นะครับก็ทางการสื่อสารที่พี่จะคุยกับน้องๆนะครับก็ก็ปรากฏว่า เราได้รับรายงาน ว่ามีน้องที่ติดเชื้อโควิดรายที่ สิบหก นะครับ ซึ่งก็เป็น พนักงานคดีปกครองปฏิบัติการ อยู่ที่สำนักงานศาลปกครองระยองนะครับ ก็ทราบผลการติดเชื้อเมื่อ วันที่ สิบเอ็ด ที่ผ่านมาเนี่ยนะครับก็ ไทม์ไลน์ของน้องนะครับที่พี่ จะมา บอกกล่าวให้พวกเราฟังถึงแม้ว่า น้องจะไม่ได้อยู่ในส่วนกลางนะครับจะอยู่ในภูมิภาคก็ตามแต่ว่าที่พี่เคยบอกพวกเราไว้แล้วว่า เเราต้องระวังตัวนะครับ ถึงแม้ว่าในภูมิภาคหลายๆแห่งนะครับจะสถานการณ์ไม่รุนแรงเหมือนกับในกรุงเทพก็ตามนะครับ แต่พี่ก็ยังบอกว่าอย่าประมาทนะแล้วก็ขอให้พวกเราเนี่ย สร้างระบบ work from home การทำงานที่บ้านเนี่ย ให้มันคุ้นชินนะครับ สถานการณ์ยังไม่เกิดแต่เราก็ต้องมีการเตรียมความพร้อมนะครับเออมัน คาดเดาไม่ได้หรอกครับว่ามันจะเกิดที่ไหนเมื่อไหร่เวลาใดนะครับ เพราะฉะนั้นเราต้องมีความพร้อมในทุกๆด้านนะครับเอ่อเหมือนกับที่พี่บอกว่า เอ่อเราก็เหมือนกับเราซ้อมแผนที่เป็นการป้องกันอัคคีภัยที่เราเคยทำกันนะครับ เพราะฉะนั้น การ work from home จนไปถึง work from anywhere ก็ตามนะครับ เราต้องพยายามใช้ระบบของมันที่เราทำระบบ ไอ ที รองรับไว้แล้วเนี่ยนะครับให้มันคุ้นชิน แล้วก็เมื่อถึงเวลาเนี่ยเราก็จะสามารถปฏิบัติงานได้ทันทีนะครับ สำหรับไทม์ไลน์ของน้องของเราที่ระยองนะครับ ก็ตั้งแต่วันที่สามกรกฎาคมนะครับ ก็ไปทำธุระที่บ้านน้องชาย ซึ่งตรงนี้แหละครับ น้องชายซึ่งเป็นผู้ติดเชื้อนะครับ ซึ่งแต่ว่าตอนนั้นก็ยังไม่ทราบนะครับ ก็ไปทำธุระที่บ้านน้องชายอยู่แถวสุขาภิบาลห้านะครับ แล้วก็หลังจากนั้นก็ไปพบเพื่อนแถวรามอินทราไปพักผ่อนที่บ้าน พักที่ย่านลาดพร้าวนะครับ ก็ เอ่อน้องอยู่ระยองแต่ก็ มาทำกิจกรรมของตัวเองที่กรุงเทพอยู่นะครับ ต่อมาเมื่อวันที่สี่กรกฎาคมก็ น้องก็ไปร่วมงานบวชของเพื่อนที่วัดหนองโพที่จังหวัดนครนายกนะครับ เสร็จแล้วก็เดินทางกลับที่จังหวัดระยอง แล้วก็น้องก็พักอยู่ที่คอนโด อยู่ที่จังหวัดระยองนะครับ พอวันที่ห้านะครับน้องก็มาทำงาน ที่ศาลปกครองระยองนะครับ น้องทำงานอยู่ที่ชั้นสามนะครับ แล้วก็ทานข้าวเที่ยงนะครับอยู่ที่ด้านนอกของโรงอาหารคนเดียวนะครับ ตอนบ่ายก็กลับมาทำงานที่ศาลปกครองที่ชั้นสามที่ระยองอีกทีหนึ่งนะครับ แล้วก็มีการลงไปห้องพิจารณาคดี กับทางพนักงานคดีปกครองนะครับ แล้วก็ไปส่วนสนับสนุนชั้นหนึ่งติดต่อขอถ่ายเอกสารอะไรต่างๆเหล่านี้นะครับก็มีกิจกรรมที่ทำงานร่วมกับ คนทำงานที่ สำนักงานศาลปกครองระยองนะครับ เสร็จแล้วก็ตอนเย็นก็เดินทางกลับคอนโดที่พักนะครับ วันที่หกนะครับก่อนเที่ยงก็มีการไปตรวจ บี เอ็ม ไอ ที่ห้องประชุมนะครับตอนเที่ยงก็เข้าไปเอาข้าวที่ห้อง ปคป.ใหม่ องค์คณะที่สองนะครับมีการพูดคุย กับ เจ้าหน้าที่ร่วมกันประมาณสักสิบนาที แล้วก็เอาข้าวกลับมาทานที่โต๊ะทำงานนะครับแล้วก็กลับไปทำงานที่ศาลปกครองระยองชั้นสาม น้องก็ทำงานจนถึงหนึ่งทุ่มเลยนะครับ ออตอนขากลับก็มีเพื่อนพคป.ขับรถมาส่งที่คอนโดนะครับ พอวันที่เจ็ดก็มาทำงานที่ศาลปกครองระยองก็ที่บริเวณชั้นสามเหมือนตามปกตินะครับกลางวันก็ทำ ลักษณะเดียวกันกับวันที่หกที่ผ่านมานะครับ ทำงานที่ศาล ปกครองระยองจนถึงห้าโมงเย็นนะครับ พอช่วงหลังจากนั้นก็หกโมงเย็นก็ไปตีแบดกับเพื่อนที่ Beyond Club นะครับแล้วก็ตอนกลางคืนสองทุ่มก็ มีการรับประทานอาหารกับเพื่อนพนักงานคดีปกครองที่ร้าน ข้าวต้มปลาประมาณครึ่งชั่วโมงนะครับแล้วก็เดินทางกลับคอนโดที่พักของตัวเองนะครับแล้วก็พอวันที่แปดนะครับก็ในช่วง ที่ ตอน ตอนเที่ยงนะครับตอนเที่ยงก็มีการไปรับประทานอาหาร กับเพื่อน พนักงานคดีปกครองที่ร้านก๋วยเตี๋ยวนะครับ ช่วงบ่ายก็กลับมาทำงานที่ศาลก็ที่ชั้นสามตามปกตินะครับ แล้วก็หลังจากนั้นก็มีการไปพบท่านตุลาการ ที่ห้องทำงานของท่านกับภคปด้วยกันนะครับมีการลงไปที่รับฟ้องชั้นหนึ่งประมาณห้านาทีนะครับ แล้วก็มีเจ้าหน้าที่การเงินนำเอกสารค่าเช่าบ้านมาให้เซ็นที่โต๊ะนะครับ แล้วก็มีการลงไปที่ห้องบริหารทั่วไปชั้นสองนะครับ เพื่อแจ้งเรื่องคนในคอนโดของตัวเองเนี่ยที่มีการติดโควิดนะครับ ตกมาตอนเย็นก็รับประทานอาหารกับเพื่อนพนักงานคดีปกครองที่ร้านอาหารนะครับแล้วก็มีการตอนค่ำๆก็ไป ที่โลตัสมาบตาพุดกับเพื่อนพนักงานคดีปกครองนะครับแล้วก็เดินทางกลับคอนโด พอมาวันที่เก้านะครับก็ได้รับแจ้งว่า น้องชายครับที่เข้าไปพบตั้งแต่ วันแรกๆที่พี่บอกไปเนี่ยครับน้องชายติดโควิดนะครับก็จึงได้เดินทางไปตรวจโควิดนะครับจากนั้นก็กลับไปกักตัวอยู่ที่คอนโดพอวันที่สิบเอ็ดนะครับที่ผ่านมานี่แหละก็เลยรู้ผลว่าตัวเองติดโควิดนะครับ แต่ว่าก็มีข้อมูลเพิ่มเติมว่า ระหว่างวันที่ทำงานครับก็ได้พูดคุยปรึกษางานกับท่านตุลาการ แล้วก็เพื่อนพนักงานคดีปกครองนะครับ โดยที่เป็นเพื่อนร่วมงานกันแต่ว่าก็ ใส่แมสตลอดเวลาซึ่งน้องเองก็มีการ ฉีดวัคซีนนะครับซีโนแวคไปแล้วสองเข็มเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด พฤษภาคมที่ผ่านมานะครับ ก็ตรงนี้ครับก็พี่ เคยบอกพวกเราอยู่นะครับว่า ถึงจะอยู่ในจังหวัดหรือในภูมิภาคที่ยังไม่มีความตึงเครียดเหมือนกับในกรุงเทพมหานครนะครับแต่ว่าก็ต้องระวังตัวนะครับเพราะฉะนั้น การเดินทางไปนู่นไปนี่อะไรต่างๆเหล่านี้นะครับมันก็จะทำให้ไทม์ไลน์ของเราเนี่ยไปเกี่ยวพันกับผู้คนต่างๆเยอะมากเลยนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งที่สำนักงานศาลปกครองระยองนะครับก็เพื่อนๆที่ร่วมงานกันนะครับก็ต้องมีความกังวลเป็นธรรมดาแล้วจะเป็น ทั้งผู้เสี่ยงสูงและผู้เสี่ยงต่ำในวงต่างๆขึ้นมานะครับเพราะนั้นก็ พี่จะชี้เห็นที่ชัดๆก็คือว่าการที่ ติดเชื้อทั้งหลายเนี่ยนะครับที่ผ่านมาน้องๆของเราเนี่ย ติดจากคนในครอบครัวทั้งนั้นเลยนะครับเพราะฉะนั้นอย่างนี้ต้อง ต้องระวังให้ดีนะครับไม่ว่าเราจะอยู่ภูมิภาคไหนที่มีความเข้มข้นมากน้อยไม่ต่างกันก็ตามนะครับแต่ว่า คนในครอบครัวถ้าต่างคนต่างไปทำงานข้างนอกแล้วมาเจอกันเนี่ยนะครับก็ต้องอยากจะให้ทำตัวเสมือนกับที่เราอยู่ที่ที่ทำงานนั่นแหละนะครับมีมาตรการที่เข้มข้นนะครับเพราะงั้นโอกาสติดเชื้อกับคนในครอบครัวนี่มากจริงๆนะครับเพราะฉะนั้นอันตรายมากๆเลยนะครับอันนี้ก็ที่ยกตัวอย่างขึ้นมานี่ก็เพื่อให้เป็นข้อมูล อุทาหรณ์ให้พวกเราเห็นนะครับว่าโอกาสติดเชื้อโควิด สิบเก้า ในช่วงนี้เนี่ยมันมันง่ายมากเลยนะครับแล้วก็โดยที่เราแทบจะไม่รู้ตัวเลยก็ด้วยซ้ำไปนะครับ สำหรับมาตรการที่ศาลปกครองระยองตอนนี้ก็ทราบว่าท่านอธิบดีศาลปกครองระยองท่านก็ มีมาตรการและก็นโยบายให้ work from home ให้ได้ถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเพื่อที่จะได้กักตัวดูอาการต่างๆนะครับที่ มีโอกาสที่สัมผัสกับน้องของเราที่ที่ติดเชื้อโควิดไปนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ย เมื่อถึงเวลาพี่ก็ถึงได้บอกแล้วว่า ถ้าเรามีการเตรียมพร้อมที่ดีนะครับพอถึงเวลาเราจำเป็นต้อง work from home ให้ได้ถึงเปอร์เซ็นต์มากๆเนี่ยนะครับเราก็ยังสามารถที่จะทำงานได้นะครับในทุกที่ทุกเวลานะครับเพราะว่าทุกที่ทุกเวลาเนี่ยเราสามารถที่ทำงานได้ตลอดเวลานะครับเพราะฉะนั้นก็ ภูมิภาคอื่นๆก็เช่นเดียวกันนะครับอย่าประมาทนะครับก็ สร้างระบบที่การทำงานที่บ้าน work from home จนไปถึง work from anywhere ให้ได้นะครับแล้วก็มีการเตรียมความพร้อมกันอยู่ตลอดเวลานะครับอะไรก็เกิดขึ้นได้เสมอนะครับ แล้วก็สุดท้ายนี้นะครับก็ขอให้พวกเราส่งกำลังใจให้กับทางบุคลากรทางการแพทย์แล้วก็ทางสาธารณสุขรวมถึงผู้เกี่ยวข้องต่างๆนะครับแล้วก็ใช้เวลาสักนิดนึงนะครับมาทำคลิปดีๆหนึ่งนาทีนะครับส่งมอบพลังใจให้ครอบครัวประเทศไทย ให้ผ่านภัยโควิดครั้งนี้ไปด้วยกันนะครับก็ตรงนี้ก็ วันนี้พี่ก็แค่นี้ก่อนนะครับก็ขอให้ทุกเราทุกคนสุขภาพแข็งแรงแล้วก็ มีพลานามัยแข็งแรงนะครับก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะครับครับสวัสดีครับ
ในยามที่ท้อแท้ ขอเพียงแค่คนหนึ่ง
จะคิดถึง และคอยห่วงใย ในยามที่ชีวิตมันมองร้องไห้ ขอเพียงมีใคร ปลอบใจสักคน
ในวันที่โลกร้าง
ความหวังให้ว่า
มันขาดมันหาย
ใครจะช่วยเติมเพิ่มพลังใจ
ให้ฉันได้เริ่ม
ต่
สู้อีกครั้ง บนหนทางไกล
กำลังใจ จากใครหนอ ขอเป็นทานให้ฝันให้ไฟ
ให้ชีวิต ได้มีแรงใจ ให้ดวงใจลุกโชนความหวัง กำลังใจ จากใครหนอ ขอเป็นทานให้ฉันได้ไหม
ดังหยาดฝนบนฟ้าฟ้าไกล
ที่หยาดริน
สู่พื้นดินแห้งผาก
กำลังใจ จากใครหนอ ขอเป็นทาง ให้ฝันให้ไฟ ให้ชีวิตได้มีแรงใจ ให้ดวงใจลุกโชนความหวัง กำลังใจ จากใครหนอ ขอเป็นทาง ให้ฉันได้ไหม ดังหยาดฝน บนฟ้าฟ้าไกล ที่หยาดริน สู่พื้นดินแห้งผาก
ดังหยาดฝน บนฟากฟ้าไกล ที่หยาดริน สู่พื้นดินแห้งผาก
กำลังใจ จากใครหนอ ขอเป็นทาง ให้ฝันให้ไฟ ให้ชีวิตได้มีแรงใจ ให้ดวงใจลุกโชนความหวัง กำลังใจ
จากใครหนอ ขอเป็นทานให้ฉันได้ไหม ดังหยาดฝนบนฟ้าฟ้าไกล ที่หยาดริน สู่พื้นดินแห้งผาก ดังหยาดฝนบนฟากฟ้าไกล ที่หยาดริน สู่พื้นดินแห้งผาก